สวัสดีจ้า ย่าหมุนเบลเยี่ยมสาวสกลคนภูพาน วันนี้จะพาทำแกงอ่อมเนื้อใส่ผักชีลาวแล้วก็ใบชะพู มาดูวิธีทำกันนะคะ ไม่ใช่สูตรนะคะ แค่แนะนำวิธีทำแล้วแต่ความชอบ ย่าหมุนจะมีพริกแห้ง เม็ดพริกไทย แล้วก็พริกสด ส่วนพริกไทยกับพริกแห้งย่าหมุนจะคั่วก่อนนะคะ คั่วให้หอมก่อนนะคะ ใส่หอมก่อนนะคะ คั่วพริกต่อ พริกนี้ก็อย่าให้ไหม้ อันนี้เราจะโขลกให้พอหยาบนะคะ ไม่ละเอียด ใส่พริกเข้าไป พริกเขียวแดงเข้าไปค่ะ ประมาณนี้นะคะ ตะไคร้เราก็ หั่นหยาบๆนะคะ ค่ะ นี่มะเขือ มะเขือนี่หั่นครึ่งเลย เนื้อเราก็ไม่ต้องหั่นใหญ่นะคะ เกลือค่ะ ผงชูรส น้ำปลาร้า น้ำปลา อันนี้เราคั่วให้หอมนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ ใบชะพู เด็ดเอาอย่างนี้มันจะได้ความหอม อย่าหั่นนะคะ ผักชีลาว อย่าให้เปื่อยนะคะ มะเขือเราก็อย่าให้ถึงขนาดเปื่อย แกงอ่อม เป็นยังไงบ้างคะอ่อมเนื้อย่าหมุน นี่ใส่พริกเขียวแดงลงไปค่ะต้นหอม สุดท้าย โรยข้าวคั่วลงไปหน่อยค่ะ แกงอ่อมของเราก็จะได้ความหอมจากข้าวคั่วนะคะ ค่ะ ไงคะแกงอ่อมของเรา สีสันน่าทานไหมคะ อ่อมเนื้อ เนื้อเราก็ใช้เนื้อติดกระดูกค่ะ มันจะกรอบ เป็นไงบ้างคะ อ่อมเนื้อย่าหมุนเบลเยี่ยม น่าทานไหมคะ